ท่านผู้ชมมีความคืบหน้าสำคัญนะครับ ไปตามข่าวต่างประเทศกันหน่อยล่าสุดเนี่ยโอ้โห หุ้น Nvidia พุ่งเลยนะครับ บวก 1.3%เพราะว่าล่าสุดทรัมป์โพสต์แบบนี้ครับ ไฟเขียวแล้วครับ นี่ครับทรัมป์โพสต์บอกว่าเขาได้บอกกับสีจิ้นผิงเรียบร้อย ประธานาธิบดีจีนนะครับว่า สหรัฐอเมริกานั้น อนุญาตอนุมัตินะครับในการส่งออกเจ้าชิป H200 รุ่นสุดยอดของ NVIDIA นะครับ ไปให้กับจีนและประเทศอื่นเรียบร้อย ภายใต้เงื่อนไขการอนุญาตในครั้งนี้คือการดูแลเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงของชาติเป็นสำคัญนะครับ ทรัมป์บอกต่อว่าสีจิ้นผิงนั้นตอบรับได้ค่อนข้างดีในเชิงบวกครับ และจีนจะต้องจ่ายภาษี 25% ให้กับสหรัฐอเมริกา นี่ทรัมป์บอกแบบนี้นะครับ แล้วบอกว่านโยบายนี้เนี่ยเขาจะสร้างงานสร้าง benefit สร้างกำไรให้กับชาวอเมริกันนะครับ ผู้ที่จ่ายภาษี แล้วก็ด่ากราดไปยังไบเดนด้วยว่าที่ผ่านมาโอ้โห นโยบายเก่าๆเนี่ยนะครับ ไปสร้างสิ่งที่มันเสื่อมโทรมไปสร้างสิ่งที่มันล้าสมัยเนี่ย นะครับสินค้าที่มันไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครต้องการจะใช้มันนะครับเป็นไอเดียที่แย่มากในการแก้ไขปัญหา เป็นไอเดียที่แย่มากในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะครับและทำร้ายชาวอเมริกันด้วยนะครับ ยุคสมัยไบเดนมันจบลงแล้วนะครับทรัมป์บอกต่อว่า เขาบอกว่า NVIDIA US Customer คือคนที่ใช้งาน NVIDIA เนี่ยนะครับ เราจะมองไปข้างหน้านะครับ แล้วแน่นอนในระยะเวลาอันใกล้นี่นะครับเขาบอก Highly Advanced Blackwell Chip สุดยอดชิปรุ่นต่อไป โมเดล Blackwell รวมไปถึงนะครับ Rubin เนี่ย นะครับ จะ มาในไม่ช้าและจะไม่ได้รวมอยู่ในการอนุญาตส่งออกชิป NVIDIA ไปในครั้งนี้คือพูดง่ายๆไปเฉพาะเจ้า H200 รุ่นใหม่เตรียมมาแล้วนะครับทรัมป์บอกต่อว่า โมเดลนี้นี่นะครับเขาจะเดินหน้าขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ และก็เตรียมจะไปใช้ กับ AMD นี่ AMD Intel แล้วก็แบรนด์อื่นๆด้วยเพื่อสร้างให้สหรัฐนั้นยิ่งใหญ่เหมือนเดิม ท่านผู้ชมดูหุ้น NVIDIA ล่าสุดหน่อยครับ